ณ เมืองทาตุราช ยังมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ฐานะของพวกเขาอยู่ในระดับปานกลาง ในครอบครัวนี้มีสมาชิกอยู่ด้วยกันสามคน คือมีพ่อ แม่ และลูกสาวหนึ่งคน ผู้เป็นพ่อนั้นชื่อว่าทัน เมียของเขามีชื่อว่าสาย และลูกสาวชื่อว่าจัน ทันและสายนั้นรักลูกสาวมาก ทั้งคู่เลี้ยงดูลูกสาวเป็นอย่างดี แม้ว่าครอบครัวของพวกเขาจะไม่ได้ร่ำรวย แต่จันผู้เป็นลูกสาวก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากนัก จันได้รับความรักจากพ่อและแม่อย่างเต็มเปี่ยม และเธอมั่นใจว่าพ่อกับแม่ของเธอนั้น ได้จัดเตรียมสิ่งต่างๆให้กับชีวิตของเธอไว้อย่างครบถ้วนแล้ว ตั้งแต่จำความได้ จันก็ไม่เคยเห็นญาติๆของตัวเองเลย เธอเคยถามพ่อและแม่ว่าตัวเธอนั้นมีญาติบ้างหรือไม่ ทันกับสายก็บอกว่าไม่มี จันเองรู้สึกเหงาบ้างเป็นบางครั้ง เพราะเธอไม่มีทั้งเพื่อนเล่นและไม่มีเพื่อนสนิท แถมยังไม่มีญาติแม้แต่คนเดียว คนที่เธอเห็นก็มีอยู่แค่คนเดียว นั่นคือลุงทัศน์ พ่อบอกกับจันว่าพ่อนั้นนับถือลุงทัศน์เป็นพี่ชายเลยก็ว่าได้ เพราะลุงทัศน์เคยช่วยชีวิตพ่อไว้หลายครั้ง พ่อบอกกับจันว่าลุงทัศน์อยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งกับลูกชาย โดยลูกชายของลุงทัศน์นั้นชื่อว่าเพก จันเลยอยากจะเห็นหน้าลูกชายของลุงทัศน์มาก แต่ทุกครั้งที่ลุงทัศน์มาเยี่ยม แกก็ไม่เคยพาลูกชายมาด้วยเลย จนกระทั่งหลายปีผ่านไป และลุงทัศน์ได้ล้มป่วย ซึ่งอาการป่วยนั้นหนักมาก จนกระทั่งใกล้จะสิ้นลม ทันก็ได้ไปเยี่ยมแกที่บ้าน และตอนนั้นจันได้โตเป็นสาวแล้ว จันได้รอพ่ออยู่ที่บ้านกับแม่ ไม่กี่วันต่อมา ทันก็กลับมา และได้พาชายหนุ่มแปลกหน้ามาด้วยคนหนึ่ง เมื่อมาถึง ทันก็แนะนำชายหนุ่มให้จันและสายได้รู้จัก สาย จัน นี่เพกนะ ลูกชายของลุงทัศน์ ในตอนแรก จันรู้สึกดีใจมากที่ได้รู้จักกับลูกชายของลุงทัศน์ ซึ่งอายุก็คงจะรุ่นราวคราวเดียวกับเธอ แต่พอได้พูดคุยกัน เธอถึงได้รู้ว่าเพกนั้นไม่ค่อยจะสนใจใคร ทันให้เหตุผลกับจันว่าเขาจำเป็นต้องพาเพกมาอยู่ด้วย เพราะเพกไม่เหลือใครแล้ว และที่สำคัญ จันเองก็จะต้องแต่งงานกับเพกด้วย เมื่อทันพูดจบ ทั้งสายและจันต่างก็ตกใจมาก เอ๊ะอะไรกันพ่อ จันต้องแต่งงานกับเขาหรือ ใช่แล้ว จันต้องแต่งงานกับเพกนะ จันพูดอะไรไม่ออกเพราะพ่อให้เหตุผลว่าครอบครัวของเธอนั้น ต้องตอบแทนบุญคุณที่ลุงทัศน์เคยช่วยชีวิตพ่อไว้ สายเองก็ไม่อยากจะให้จันแต่งงานกับเพกเหมือนกันแต่ก็ยับยั้งอะไรไม่ได้ ไม่นานหลังจากนั้น เพกกับจันก็แต่งงานกัน ทั้งคู่อาศัยอยู่กับทันและสายเรื่อยมา เมื่อแต่งงานกันแล้ว เพกก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรจันเลย วันๆเขาเอาแต่นั่งเหม่อ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับคนอื่นเขา เมื่อถึงเวลากินเขาก็กินพอถึงเวลานอนก็นอนไม่ค่อยพูดจากับใคร เมื่อจะพูดจาก็มักจะเห็นแก่ตัวเอง และพูดจาว่ากล่าวจันอยู่เสมอ โดยที่ไม่ได้รู้ตัวเองเลยว่าเขาเป็นคนไม่ได้เรื่อง จันรู้สึกทุกข์ใจและหนักใจมากที่สามีเป็นคนแบบนี้ เธอคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่จัดเตรียมไว้ให้กับชีวิตของเธอนั้นมันดีที่สุดเสมอ แต่สำหรับสามีคนนี้มันกลับเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดแต่เธอก็อดทนเรื่อยมาเพราะเห็นแก่คำขอของผู้เป็นพ่อนั่นเอง พ่อรู้ว่าเจ้าเพกมันโง่เขลา เอ็นดูสงสารมันหน่อยเถอะนะ จันเลยได้แต่อดทนกล้ำกลืนเรื่อยมา จนวันหนึ่งก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับทันและสาย โดยทันนั้นได้ร่วงตกลงจากหลังม้า ร่างของเขากลิ้งลงไปตามเนินเขาและสายเองได้วิ่งเข้าไปช่วยเหลือสามี เธอได้ร้องตะโกนให้เพกรีบไปช่วยทัน แต่เพกกลับยืนเฉย เมื่อสายเห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งเร็วขึ้นและสะดุดเข้ากับก้อนหิน ทำให้ร่างร่วงหล่นไปทับร่างของสามี ร่างของทั้งคู่ได้ร่วงหายลงไปในหุบเหว และเพกก็หันหลังเดินกลับบ้านอย่างไม่รู้สึกรู้สากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์อยู่ไม่ไกลนัก ได้รีบไปบอกกับจัน หญิงสาวรู้สึกเสียใจมาก และไม่เข้าใจ ว่าทำไมสามีของเธอถึงไม่คิดช่วยพ่อกับแม่ เมื่อพ่อกับแม่ตายจากไปแล้ว จันก็ยังคงอยู่กับเพกเรื่อยมา และทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็เริ่มหมดลงเพราะเพกนั้นไม่คิดจะทำมาหากินอะไรเลย จนกระทั่งบ้านได้ถูกขายไป จันได้ย้ายไปอยู่ที่กระท่อมเก่าๆและยึดอาชีพขอทานเพื่อหาเลี้ยงตัวเองกับสามี แม้จันจะเหนื่อยมากแต่เธอก็ไม่เคยคิดจะทิ้งเพก หญิงสาวยังคงดูแลสามีที่ไม่ได้ความตลอดมา โดยในทุกๆวัน เธอจะตื่นตั้งแต่เช้าและจัดเตรียมหุงหาอาหารไว้ให้สามี แล้วเธอก็เตรียมห่อข้าวไปกินในระหว่างทาง อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่หญิงสาวกำลังเดินหาผักหาผลไม้อยู่ในป่า เธอก็ไปพบกับยักษ์บาดเจ็บตนหนึ่ง ยักษ์ตนนั้นนั่งพิงต้นไม้ใหญ่ด้วยท่าทางอ่อนแรง ในตอนนั้น จันตกใจมาก เธอกลัวว่าจะถูกยักษ์จับกิน แต่ยักษ์บาดเจ็บตนนั้นไม่ได้แสดงท่าทีดุร้าย หญิงสาวเลยวางห่อข้าวไว้ให้ และไปตักน้ำจากลำธารมาวางไว้ให้ด้วย จากนั้นเธอก็เดินกลับบ้านไป หญิงสาวดูแลยักษ์ตนนั้นอยู่ห้าวัน จนยักษ์มีอาการดีขึ้น และได้แอบตามหญิงสาวกลับไปที่หมู่บ้าน เมื่อชาวบ้านมองเห็นยักษ์ ต่างก็พากันตกใจกลัว และวิ่งหนีเตลิดกันไปคนละทิศละทาง ในทีแรก จันไม่รู้ว่ายักษ์ได้แอบตามเธอมาที่หมู่บ้าน และช่วงระหว่างที่ช่วยเหลือยักษ์นั้น เธอก็ได้เล่าให้เพกฟังด้วย พอเพกเห็นยักษ์ก็รีบวิ่งหนี และไปโพธนาว่ากล่าวเมียว่าเป็นคนนำยักษ์มาที่หมู่บ้าน ชาวบ้านกลัวว่ายักษ์ตนนั้นจะมากินพวกตน พวกเขาจึงกล่าวโทษจันว่าเป็นตัวกาลกินีของหมู่บ้าน เป็นผู้นำความโชคร้ายมาให้กับชาวบ้าน ยักษ์มันคงจะกินพวกเราหมด ไม่เหลือแน่ๆ แล้วเราจะทำอย่างไรกันดี ไอ้เพก เมียเองนำยักษ์มา เองจะว่าอะไร ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้เรื่อง ข้าไม่เกี่ยว เมื่อจันได้ยินสามีพูดอย่างนั้นก็เสียใจมาก และยิ่งเห็นชาวบ้านพากันหวาดกลัวยักษ์ เธอก็ยิ่งไม่สบายใจ เธอเลยบอกกับทุกคนว่าจะไม่ให้ยักษ์กินใคร เธอจะให้ยักษ์กินเธอแต่เพียงผู้เดียว เมื่อตัดสินใจที่จะให้ยักษ์กินตัวเอง จันจึงเดินเข้าไปลาเพก หญิงสาวได้บอกให้เขาดูแลตัวเอง เพราะเธอนั้นคงไม่ได้อยู่ดูแลเขาอีกต่อไปแล้ว แต่เพกกลับไม่ได้ซาบซึ้งอะไรเลย เขาได้ไล่เธอให้รีบออกจากหมู่บ้านไปเสีย รีบไปซะ ไปให้ยักษ์กินเสียไป ด้วยความเสียใจ จันได้วิ่งออกไปจากหมู่บ้าน หญิงสาววิ่งหายเข้าไปในป่า และยักษ์ตนนั้นก็ตามจันไป ทุกคนในหมู่บ้านที่เห็นเหตุการณ์อยู่ ต่างก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ส่วนเพกก็ได้เดินกลับไปที่กระท่อม เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฝ่ายจันที่วิ่งหายเข้าไปในป่าลึกนั้น ด้วยความเสียใจที่สามีไม่ปกป้องอะไรเธอเลย เธอวิ่งจนหมดเรี่ยวหมดแรง และล้มลงนอนร้องไห้จนกระทั่งสลบไป พอรู้สึกตัวอีกที จันก็พบว่าตัวเองนั้นนอนอยู่ในห้องห้องหนึ่ง และห้องนั้นก็ดูสวยงามมาก ข้า ข้าอยู่ที่ไหนกัน เจ้าอยู่ที่วังของข้า และที่นี่ก็เป็นเมืองของข้าด้วย จันมองดูชายหนุ่มแปลกหน้าด้วยความแปลกใจ เพราะเธอไม่รู้จักเขา แต่เมื่อหญิงสาวเพ่งมองดูดีๆเธอก็เห็นรอยแผลที่แขน หญิงสาวขมวดคิ้ว เพราะรอยแผลนั่นมันเหมือนกับรอยแผลที่แขนของยักษ์ตนนั้น เธอจึงเงยหน้ามองชายหนุ่มด้วยความงุนงง เจ้าไม่ต้องแปลกใจไป ข้าคือยักษ์ตนนั้น ชายหนุ่มได้บอกกับจันว่าเขาเป็นเจ้าเมืองลับแล และได้แปลงกายเป็นยักษ์ออกไปยังป่านอกเมือง และได้พบกับยักษ์ร้ายตนหนึ่ง ซึ่งยักษ์ร้ายตนนั้นคิดว่าเขาจะไปรุกรานถิ่นฐานของพวกมัน จึงได้เกิดการต่อสู้กัน หลังการต่อสู้ก็บาดเจ็บสาหัสกันทั้งสองฝ่าย และยักษ์คู่ต่อสู้ได้หนีหายไป ส่วนเขานั้นไม่สามารถแปลงกายกลับมาเป็นมนุษย์ได้เพราะสิ้นเรี่ยวแรงไปมาก จนกระทั่งจันได้ไปพบและช่วยเหลือจนเขาหายดี ข้าชื่อว่าเจ้าวิการ ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นมเหสีของข้า ไม่ได้นะ ข้ามีสามีแล้ว สามีที่โง่เง่าเห็นแก่ตัวคนนั้นน่ะหรือ เมื่อจันได้ฟังคำพูดนั้นก็นิ่งอึ้งไป เพราะเธอเองก็เห็นด้วยว่ามันคือความจริง เพกนั้นเป็นผู้ชายที่ไม่ได้เรื่อง แม้เธอจะบอกกล่าวหรือช่วยเหลือดูแลสักเท่าไหร่ เขาก็ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเธอ ไม่เคยช่วยเหลือหรือปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นเลย จันพักอยู่ที่เมืองลับแลเรื่อยมา และไม่นานก็ยอมแต่งงานกับเจ้าวิการ เธอได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เจ้าวิการไม่เคยให้เธอต้องลำบากอะไรเลย อีกทั้งยังคอยดูแลเธอราวกับไข่ในหิน จนจันรักเขาในที่สุด ถึงแม้ว่าเธอจะมอบหัวใจให้กับเจ้าวิการไปแล้ว แต่เธอก็ยังคงคิดถึงเพกอยู่เสมอ หญิงสาวรู้สึกเป็นห่วงอดีตสามีว่าจะอยู่กินอย่างไร ชีวิตจะต้องตกระกำลำบากขนาดไหน ที่จันรู้สึกเป็นห่วงเพราะเห็นแก่คำฝากฝังจากพ่อของเธอที่บอกให้เธอช่วยดูแลเพกนั่นเอง แล้วข้าจะช่วยเหลือพี่อย่างไรดี จันได้ปรึกษาเรื่องนี้กับเจ้าวิการ โดยเธอให้เหตุผลว่าไม่ได้รักใคร่ในตัวของเพกมากมายนัก แต่อยากช่วยเหลือในฐานะเพื่อนมนุษย์ก็เท่านั้น เจ้าวิการเองก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาเลยได้แต่พูดกับจัน เจ้าคิดหรือว่าคนเช่นนั้นจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เจ้าจะช่วยเหลือ น้องจะลองดูเพคะ จันได้สั่งให้ทหารเดินทางไปพร้อมกับแก้วแหวนเงินทอง โดยเธอได้นำแก้วแหวนเงินทองใส่ลงในห่อผ้าแพร เธอห่อของมีค่าด้วยผ้าแพรหลายชั้น และกำชับให้ทหารนำห่อผ้าแพรนั้นไปส่งให้กับเพก เมื่อทหารเดินทางไปพบกับเพก เขาก็ทำตามที่จันบอกทุกอย่าง ฝ่ายเพกเมื่อรับห่อผ้าแพรมาแล้ว ก็ยืนมองห่อผ้าในมือด้วยท่าทีเฉยเมย จากนั้นเขาก็ขว้างห่อผ้านั้นทิ้งไปและเดินออกไปขอทานที่นอกเมือง ทหารนายหนึ่งที่แอบมองอยู่นั้นก็กลับมาเก็บห่อผ้าแพรและกลับไปรายงานให้จันรู้ จันมองห่อผ้าอย่างครุ่นคิด จากนั้นเธอก็นำทองยัดเข้าไปในกล้วยหวีหนึ่ง แล้วให้ทหารนำกล้วยหวีนั้นไปให้กับเพก หญิงสาวสั่งให้ทหารบอกกับเพกว่าให้นำกล้วยหวีนั้นกลับไปที่กระท่อมและกินกล้วยนั้นให้หมด เมื่อทหารไปถึงก็ได้ยื่นกล้วยหวีนั้นให้และบอกตามที่จันสั่งทุกอย่าง แต่เพกกลับไม่สนใจและเดินนำกล้วยหวีนั้นไปขายให้กับชาวบ้านคนหนึ่ง ชาวบ้านคนนั้นให้เงินเพ่แค่เพียงเล็กน้อย แต่เพ่กลับดีใจจนออกนอกหน้าที่ได้เงินจำนวนน้อยนิดนั้นมา เมื่อนายทหารเห็นอย่างนั้น ก็ขอซื้อกล้วยกลับคืนมาและนำกล้วยนั้นกลับไปคืนให้จัน เมื่อจันรับรู้เรื่องราวทั้งหมด เธอก็นั่งนิ่งไปและเจ้าวิการนั้นบอกให้เธอหยุดช่วยเหลือเพกเสียที คนเช่นนี้ คือคนที่โง่เขลาเบาปัญญา เจ้าจงหยุดและปล่อยเขาไปเถิด จันเองก็เห็นด้วยกับเจ้าวิการ และคิดว่าพ่อของเธอก็คงจะเข้าใจในตัวเธอเช่นกัน เพราะเธอนั้นพยายามดูแลเพกมาตลอด จนกระทั่งมาอยู่กับเจ้าวิการ เธอก็ยังพยายามที่จะช่วยเหลืออยู่ จันคิดว่าคงจะถึงเวลาที่เธอนั้นต้องตัดอดีตสามีออกจากชีวิตได้แล้ว นับแต่นั้นมา จันก็ไม่สนใจเพกอีกเลยและครองรักอยู่กับเจ้าวิการอย่างมีความสุข